หลวงพ่อพวงศักดิ์สิทธิ์ ผลผลิตนาข้าว แห่เจ้างานประเพณี ส้มโอรสดี หลากสี ผ้าทอ เทศบาลตำบลลาดยาว ตั้งอยู่เลขที่ 111/11 หมู่ที่ 11 ตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เทศบาลตำบลลาดยาวแต่เดิมเป็นสุขาภิบาลลาดยาว ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2499 โดยสมัยนั้นมีนายอำเภอลาดยาวเป็นประธานกรรมการสุขาภิบาลโดยตำแหน่ง ต่อมาในปี พ.ศ. 2542 สุขาภิบาลลาดยาว ได้เปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลตำบลลาดยาว ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล ตราสัญลักษณ์ของเทศบาลตำบลลาดยาวเป็นรูปประตูน้ำและรวงข้าว โดยรวงข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ส่วนประตูกั้นน้ำนั้นหมายถึงต้องการให้มีการกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรกรรมตลอดทั้งปี เทศบาลตำบลลาดยาว มีพื้นที่ 2.18 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 1,362 ไร่ มีประชากรทั้งสิ้น 6,748 คน จำนวน 3,346 ครัวเรือน แบ่งการปกครองออกเป็น 15 ชุมชน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและเกษตรกรรม โดยประชากรส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาพุทธ และมีประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาอย่างสม่ำเสมอ คือพิธีทางศาสนา ประเพณีงานบุญต่างๆ เช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ลาดยาว เป็นต้น เทศบาลตำบลลาดยาวมีโครงสร้างการจัดองค์กรตามพระราชบัญญัติเทศบาล ปี พ.ศ. 2496 ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารได้แก่ นายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลลาดยาวซึ่งมาจากการแต่งตั้งของนายกเทศมนตรีประกอบด้วย นายสุภาพศักดิ์สัจจา นายกเทศมนตรีตำบลลาดยาว นายชัยกรสุจิพิธรรมรองนายกเทศมนตรีตำบลลาดยาว นายชวนชัยตั้งทัศนารองนายกเทศมนตรีตำบลลาดยาว นายสมพงษ์ศักดิ์สัจจาที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลลาดยาว นายไอศูนย์พฤกษาสวยเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลลาดยาว ฝ่ายนิติบัญญัติได้แก่ สภาเทศบาลตำบลลาดยาวประกอบด้วย นายสอนเสรีรัตน์ประธานสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นายพิมานเพชรรัตน์รองประธานสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นายปัญญามณีรัตน์สมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นายชุมพลช่างชั่วสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นางมนฤดีเมนกูลสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นายสรณัฐตารุมาสวัสดิ์สมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นายบุญรอดสายม่วงสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นายธนภูลสวัสดิ์สมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นายจุนอินเดชสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นายสังวานไกรวิริยะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว นายณวัฒน์อนวัตกูลสมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว และนายเอกภาพสุภปัญญาพงศ์สมาชิกสภาเทศบาลตำบลลาดยาว เทศบาลตำบลลาดยาวแบ่งส่วนราชการต่างๆเพื่อปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่และภารกิจออกเป็น6ส่วนราชการ ประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองคลัง กองการศึกษา กองช่าง และกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ส่วนราชการภายในเทศบาลตำบลลาดยาวนำโดย นายวีรพงษ์คงยืนปลัดเทศบาลตำบลลาดยาว โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ทั้ง6ส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลลาดยาวทำหน้าที่ในการนำนโยบายของคณะผู้บริหารไปปฏิบัติงานตามภารกิจแต่ละด้านให้เกิดประสิทธิภาพมีประสิทธิผล สามารถให้บริการสาธารณะและแก้ไขปัญหาพร้อมทั้งสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงเป็นธรรม ตามหลักธรรมาภิบาลและการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นายสุภาพศักดิ์สัจจา นายกเทศมนตรีตำบลลาดยาว ได้กำหนดนโยบายในการบริหารงาน โดยนำวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและหลักธรรมาภิบาล นำมาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของส่วนราชการต่างๆ พร้อมทั้งได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมทุกระดับ ด้วยการร่วมรับรู้ ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมตัดสินใจ ร่วมดำเนินการ และร่วมตรวจสอบ อันจะนำมาซึ่งความโปร่งใส ตรวจสอบได้ สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ทำให้ประชาชนประทับใจ และเกิดความพึงพอใจ ส่งผลให้เกิดความคุ้มค่าในภารกิจ โดยมีนโยบายที่จะดำเนินการ ที่จะนำเสนอพอสังเขปดังต่อไปนี้ 1. นโยบายด้านการดำเนินการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ด้วยการสนับสนุนมาตรการของรัฐบาล จังหวัดและอำเภอ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค โดยการจัดตั้งศูนย์ประสานงานป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จัดให้มีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆในการดำเนินการป้องกันควบคุมโรค พร้อมทั้งจัดให้มีการดูแลช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้เสี่ยงสูงตามมาตรการและระเบียบของทางราชการเป็นต้น 2. นโยบายด้านการบริหารงานโดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาศักยภาพในการให้บริการประชาชนในรูปแบบการให้บริการเชิงรุก เสริมสร้างและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ มีคุณธรรมและจริยธรรม พร้อมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและทุกภาคส่วนในการพัฒนาเทศบาลเป็นต้น 3. นโยบายด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาทางด้านการศึกษาให้มีศักยภาพ ด้วยการรองรับเทคโนโลยีทางการศึกษาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลลาดยาว ให้มีคุณภาพ สามารถพัฒนาเด็กให้มีศักยภาพเหมาะสมตามวัย พร้อมทั้งพัฒนาโรงเรียนเทศบาลตำบลลาดยาว โดยส่งเสริมให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพมาตรฐาน โดยการจัดให้มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่นการติดตั้งระบบสัญญาณ Wi-Fi เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ และเป็นการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ให้กับนักเรียนและประชาชนในเขตเทศบาล จัดให้มีศูนย์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัย สำหรับให้นักเรียนและประชาชนทั่วไปได้เข้าไปใช้บริการ สามารถใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้เท่าทันสภาวะการปัจจุบัน ส่งเสริมการอนุรักษ์การศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีอันงดงามของท้องถิ่นให้ดำรงไว้ 4. นโยบายด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกิจการงานของเทศบาล และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เสริมสร้างให้ประชาชนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสนับสนุนให้มีกลุ่มอาชีพเพื่อเสริมสร้างรายได้ชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารและพัฒนาเทศบาล พร้อมทั้งสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุ ผู้พิการ ให้เข้าถึงระบบสวัสดิการของภาครัฐและท้องถิ่นได้มากขึ้น 5. นโยบายด้านการสาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม จัดให้มี การบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึง และยกระดับการพัฒนาให้มีความพร้อมทั้งเครื่องมือและบุคลากรในการปฏิบัติงาน สนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนในการป้องกันโรคติดต่อต่างๆ รวมทั้งสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมของอาสาสมัครสาธารณสุขให้เต็มศักยภาพและเหมาะสม สนับสนุนส่งเสริมให้มีสวนสาธารณะและสถานที่ออกกำลังกายให้ครอบคลุมทั่วถึง เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง พัฒนาและปรับปรุงตลาดสด การจัดการขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูล การจัดการน้ำเสียให้ได้มาตรฐานตามหลักสุขาภิบาล 6. นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน สนับสนุนส่งเสริมให้มีการคมนาคมที่สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยจัดให้มีการก่อสร้าง ปรับปรุงซ่อมแซม ถนน สะพาน ทางเท้า ให้ได้มาตรฐาน ปรับปรุงระบบไฟฟ้าสาธารณะ และติดตั้งสัญญาณเตือนภัยในจุดเสี่ยง โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ติดตั้งกล้อง CCTV ให้ครอบคลุมพื้นที่เทศบาล พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ ควบคุมดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และสนับสนุนส่งเสริม ให้มีแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการดับเพลิง และเป็นแหล่งน้ำสำรองในเขตเทศบาล นโยบายด้านต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น นายสุภาพศักดิ์สัจจา นายกเทศมนตรีตำบลลาดยาว มีความมุ่งมั่นที่จะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง และเกิดผลเป็นรูปธรรมมากที่สุด ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล และทุกๆภาคส่วนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหาร และพัฒนาเทศบาลตำบลลาดยาว ให้มีความเจริญก้าวหน้า เติบโตอย่างต่อเนื่อง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สืบไป